ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ มาแอบดูความอร่อยก่อนนะครับแล้วให้ตากล้องในกำลังเก็บภาพอยู่ข้างในเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาตามหากันว่าใครคือฮิมกีเฮ้ยชื่อออกแนวเกาหลีผสมจีนแล้วเขามีความเป็นมาอย่างไรกับร้านนี้นะครับความอร่อยที่กำเนิดเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครอีกร้านหนึ่งนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นขาหมูน้ำมะพร้าวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปดูกันก่อนนะว่าแถวรามอินทราแถวๆนี้ซาฟารีเวิลด์แถวเนี้ยมีอะไรน่ากินกันบ้างในอร่อยสุดเขตครับ
ช่วงอร่อยสุดเขต ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ อร่อยสุดเขตครับคุณผู้ชมวันนี้มากันที่เขตคลองสามวานะครับเช้าๆแบบนี้เรามาแวะกินกันก่อนเลยนะครับที่ครัวแม่ปาร์ตี้ครับกับข้าวที่นี่เขามีให้เลือกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทั้งต้มผัดแกงทอดมาปาร์ตี้ข้าวแกงกันที่นี่ได้เลยนะครับอีกร้านที่อยากจะแนะนำนะครับถ้าเกิดมาแถวนี้ก็คือร้านยิ่งกี่เป็ดย่างฮ่องกงร้านนี้อาหารจีนสไตล์ฮ่องกงที่เปิดริมทางราคาก็ไม่แพงนะครับมีทั้งเป็ดย่างหมูแดงอบน้ำผึ้งหมูกรอบผัดซีอิ๊วฮ่องกงข้าวผัดฮ่องกงราดหน้าปลาเต้าซี่เยอะแยะมากมายราคาก็เป็นกันเองด้วยแวะกันแล้วอยากกินซีฟู้ดก็มีแบบไม่อั้นมาแนะนำหนึ่งร้านนะครับร้านที่มีชื่อว่าเพราะดีเลสลองครับร้านที่เป็นซีฟู้ดแบบสดๆอิ่มไม่อั้นทั้งกุ้งหอยปูปลานะครับครบครันแบบไม่ต้องไปถึงทะเลก็กินกันได้แบบสดๆเลยครับส่วนวันนี้นะครับร้านที่เราจะมาแนะนำนะครับเป็นร้านขาหมูครับคุณผู้ชมแต่ขาหมูร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นยังไงต้องชมแล้วครับ
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาถามกันว่าฮิมกีเนี่ยคือใครและเป็นยังไงแล้วก็ร้านนี้มีอะไรน่าสนใจนี่เจ้าของร้านเฮียบอยสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
ครับผม
ฮิมกีชื่อเฮียเปล่า
ไม่ใช่ครับชื่อลูกชายครับผม
อ๋อเป็นชื่อลูกชาย
ครับผม
ความหมายคือ
ทองทองทองเฮงเฮงอะไรพวกนี้ครับผม
นะร้านนี้เขาเรียกว่าฮิมกีข้าวขาหมูแต่ขาหมูไม่เหมือนคนอื่นนะ
ครับ ใช่ครับผม
มีเอกลักษณ์ผมก็เลยมาคุณผู้ชมที่นี่เป็นขาหมูเลยครับ
ขาหมูในน้ำมะพร้าวครับผม
นี่ไงคุณผู้ชมอันนี้เปิดมากี่ปีละ
2 ปีครับ
2 ปีแล้ว
ครับผม
สูตรมาจากไหนต้องถามงี้
สูตรมาจากอาอึ้มครับผม
เห็นพี่บอกว่าขั้นตอนในการทำขาหมูน้ำมะพร้าวเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะ
ครับ
มีขั้นตอนอะไรบ้าง
ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับได้ขาหมูสดมาใช่ไหมครับหนึ่งปุ๊บเราล้างฮะล้างเกลือล้างน้ำส้มเราก็มาต้มนะครับต้มเสร็จเราก็มาล้างนะครับล้างล้างล้างให้เลือดมันออกครับแล้วอันดับ3เราก็มาทอดแล้วก็มาล้างอีกนะฮะพอทอดเสร็จเลือดก็จะขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็
ล้างแล้วไงต่อ
ล้างแล้วค่อยต้มจริงอีกที
ต้มอีกขายได้ละ
ยังครับ
ยังอีกเหรอ
เพราะว่าต้มเสร็จเราก็จะของวันนี้ครับแช่ฟิตไว้ให้น้ำมะพร้าวกับสูตรยาจีนเนี่ยครับซึมเข้าไปในเนื้อ
พอเป็นน้ำแข็งเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาละลายอีกทีนึง
ก็มาต้ม
พี่จะได้กำไรเลยเนี่ย
ฮะ
รสชาติเป็นยังไงพี่
รสชาติมันก็จะเข้มข้นมันก็จะหอมนะฮะได้หอม
พี่ขายขาเท่าไหร่
370เอง
370เองเหรอโอ้คุณผู้ชมไม่แพงนะแล้วจานหนึ่งเท่าไหร่จานหนึ่ง
ครับ จานเริ่มต้น40 บาทเองครับ
ว้ายตายแล้ว อุตส่าห์ต้มน้ำมะพร้าวขนาดนี้
ครับ
แล้วคากิ
คากิ80ครับ
80 บาท
ครับ
นอกจากขาหมูแล้วมีอะไรอีกฮะ
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามละ20ครับผมลองมาชิมได้นะครับ
เฮ้ย ขาย20เองเหรอ
20ครับชามน่ารักน่ารักแล้วมีโปรโมชั่นอีกนะครับวันพ่อเนี่ยครับผมเปิดให้ทานฟรีเลยนะทานฟรีทั้งร้านเลย
ทั้งร้านเลย
ใช่ครับยกเว้นซื้อกลับจนกว่าของที่ผมกะไว้จนหมดนะครับ
เอาของที่จะเลี้ยงก็หมดแล้วกัน
ใช่ครับผม
สุดยอดถ้างั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับคุณผู้ชมว่า
ครับ ได้ครับ
ขาหมูในน้ำมะพร้าวสูตรที่เขาได้จากเพื่อนของน้องอึ้มมา
ครับ
เมืองจีนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร้านนี้เนี่ยถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาคุณผู้ชมไม่ได้อ่านดีๆอาจจะเรียกว่าร้านขาหมูธรรมดานะซึ่งบางคนเข้ามากินยังไม่รู้เลยว่าร้านนี้เป็นขาหมูในน้ำมะพร้าวเดี๋ยวลองมาชิมขาหมูกันก่อนขาหมูในน้ำมะพร้าวก็ต้องลองชิมน้ำดูก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างของร้านนี้นะฮะของร้านนี้ชิมกันดูเลยผมยังไม่ราดข้าวนะอยากชิมดูก่อน ขาหมูเขาจะแบบว่าเข้มข้นในรสชาตินะเป็นเค็มๆหอมๆเดี๋ยวเราลองแบบกินแบบทั้งเนื้อหนังด้วยดีกว่านะ นี่ แบบนี้ กินเหมือนที่คนต้องมากินทั่วไปนี่แหละ นี่อย่างนี้เลยนี่ ต้องย้ำนะว่าเป็นในน้ำมะพร้าวนะ เนื้อนี่เปื่อยยุ่ยเลยเคี้ยวง่ายเลยนะฮะรสชาติจะหอมเค็มๆนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้นี่ขาจัก ใครไม่กลัวอ้วนนี่จัดเลยนะ ขาจักนี่จะเป็นกระดูกตรงข้อเนี่ย ก็จะติดเอ็นแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยแล้วก็จะมีเนื้อหน่อยนึง แต่ขาจักนี่บางร้านไม่มีนะฮะร้านนี้มีแล้วถูกด้วย ผมแนะนำเลย คราวนี้ถ้าเกิดทานน้ำจิ้มล่ะใส่น้ำจิ้มไปหน่อยนึง ข้อดีของขาหมูร้านเนี้ย เปื่อยยุ่ยมากเนื้อหนังมันจะละลายละลายแบบเนื้อยุ่ยเปื่อยมากคุณผู้ชม ดีมากไส้ซะหน่อยไส้ซะหน่อย ลองทุกอย่าง แต่ตัวไส้จะมีความเค็มมากกว่าขาหมูไปหน่อยนึงนะนอกนั้นโอเค ส่วนก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวผมก็เอามาประดับให้นะให้รู้ว่า20ชามแค่นี้เองนะ หรือคุณผู้ชมจะกินก๋วยเตี๋ยว ใส่ขาหมูก็ได้เขาก็จะน่าจะมีน้ำขาหมูผสมลงไปในน้ำซุปด้วยนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามน้อย20 บาทเองฮะ น่ารักดี สบายเลย โอเคจุ๋มจิ๋มน่ารัก ขาหมูแล้วก็เก๊กฮวยแล้วหน่อย ใครเปิดร้านนะผมแนะนำเลยไม่ต้องไปต้มหรอกต้มเก๊กฮวยขายไม่หมดแล้วก็บูด เสียเวลาซื้ออย่างเงี้ยแล้วบวกกำไรง่ายกว่าหาซื้อได้ที่แมคโครนะฮะเดี๋ยวนี้ร้านซื้อไปขายกันเยอะเลยของหยวนเขาหวานน้อยแช่เย็นเสิร์ฟได้เลยฮะ เดี๋ยวนี้เขาไม่กินหวานมากกันแล้วนะ คุณผู้ชมครับแวะมาชิมกันได้เขามีเอกลักษณ์นะครับขาหมูในน้ำมะพร้าวชื่อร้านว่าฮิมกีอยู่ตรงไหนครับพี่บอย
ครับ ครับ เลียบคลอง2ซอย14นะครับ เยื้องๆซาฟารีครับผม
เปิดกี่โมงครับ
เปิด8โมงปิด4โมงเย็นครับหยุดทุกวันที่16ครับผม
แวะมาได้เลยวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักนะครับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์นะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ช่วยเรียกลูกค้านะครับ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์หาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสหรือว่าเซเว่นนะครับไม่ต้องต้มให้เมื่อยตุ้มคุณผู้ชมแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองฝากติดด้วย
ครับขอบพระคุณมากครับ
นะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสูตรดีๆมาฝากกันนะครับ
ครับผม ครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้หรือ add ไลน์
สูตรประจำตระกูลครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็มาตรการผ่อนคลายแล้วแต่ก็อย่ากาดตกนะครับวันนี้ผมแวะมาถ่ายทำสูตรประจำตระกูลแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านคนวันนี้จะไปเยี่ยมร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นอาหารปักษ์ใต้รสชาติจัดจ้านแล้วก็ฝีมือดีเดี๋ยวเราเข้าไปหาแม่ครัวนะครับแม่อีของเราว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นติดตามวันนี้ครับสูตรประจำตระกูล
ช่วงสูตรประจำตระกูล
ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านบ้านขมิ้นเลยนะครับคุณผู้ชมร้านนี้อาหารอร่อยสุดยอดอยู่กับแม่ครัวเอกของที่นี่นะครับซึ่งอยู่มาเป็น10 ปีตั้งแต่ร้านเปิดแล้วนั่นก็คือคุณแม่อีทนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เราเข้ามาที่นี่แล้วนะฮะก็อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าล้วงลับเอาสูตรไปสักหนึ่งสูตรจากร้านบ้านขมิ้นเพราะเป็นอาหารใต้อร่อยมากอยู่มาเป็น10 ปีแล้วคุณผู้ชมที่นี่มีเมนูอะไรบ้างอะ
มีผัดเหลียงผัดไข่ผัดเห็ดแครงกุ้งสดแล้วก็เห็ดแครงย่าง
แต่ว่าเมนูที่คนสั่งไปกินเยอะนะคุณผู้ชมช่วงโควิดแล้วก็แบบว่า Delivery เนี่ยคือเมนูที่เราจะทำให้ดูในวันนี้
ยำส้มโอค่ะ
ยำส้มโอไม่ใช่ส้มโอนะยำส้มโอแบบโบราณด้วยคุณผู้ชมนี่อันแรกเลยมาดูส่วนประกอบของยำส้มโอโบราณหน่อยฮะมีอะไรบ้างฮะ
มีมะพร้าวซอยคั่วค่ะ
อันนี้ก็มะพร้าวเหมือนกัน
มะพร้าวขูดขาว
โอ้มะพร้าวขูดขาวอ่ะต่อมานี่เป็นพริกขี้หนูสวนใช่ไหมฮะนี่กุ้งแห้ง
พริกขี้หนูสวนค่ะ กุ้งแห้งต้องลวกผ่านน้ำร้อนก่อนนะคะ
กุ้งลวกอีก
ค่ะ
พระเอกของงานนี้ก็คือ ส้มโอ
ส้ม ค่ะ
ต้องเป็นส้มโอที่ไหน
แม่กลองค่ะขาวน้ำผึ้งค่ะมันจะหวานอมหวานอมเปรี้ยวมันจะฉ่ำ
นี่คุณผู้ชมนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะเป็นสูตรประจำตระกูลเลยถ้าเกิดว่าคิดจะทำยำส้มโอโบราณต้องเลือกเป็นส้มโอแม่กลอง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีน้ำมะนาว
ค่ะ
ทีนี้หัวใจของจานนี้ต้องมีน้ำยำสิ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยอันเนี้ยถามหน่อยเลยทำยังไงอะน้ำยำอะวันนี้เปิดนะ
ก็ ค่ะ
เปิดเลยนะเปิดให้ดูเลยทำไงฮะน้ำยำ
ค่ะ มีน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
กะปิ
กะปิ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
น้ำปลา
น้ำปลาดี
แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าแค่นี้นะ
ค่ะ
อันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราทำให้ดูคร่าวๆนะถ้าเกิดว่าจะเคี่ยวจริงๆแล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
2 ชั่วโมงอะค่ะ
2 ชั่วโมงอย่างต่ำนะอย่างต่ำนะอ่ะมาดูกัน
ค่ะ ใส่น้ำ
ใส่น้ำเปล่านี่เคล็ดลับนะสูตรประจำตระกูลนี่
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเปล่าไปก่อนประมาณหนึ่งให้แบบว่ามีพื้นที่นะในการกวนในการอะไรนะฮะ
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาใส่ละครึ่งถ้วยนะ ครึ่งถ้วย
แล้วก็
น้ำตาลทราย1ถ้วย
น้ำตาลทราย1ถ้วยค่ะ
1 ถ้วยตวงนะ
ค่ะ
ใส่ไป
แล้วกะปิแต่เป็นกะปิทางใต้นะคะ
กะปิ โอ้โหนี่กะปิดีเลยเอาช้อนนี้ไหมแม่ช้อนนี้ดีกว่าแห้งนะเอาเยอะไหมแม่ช้อนโต๊ะหนึ่งบึ้มบึ้มพูนพูน2ช้อนโต๊ะประมาณนี้
ทาง 2ช้อนโต๊ะ <chuckles> ค่ะ
2ช้อนโต๊ะไม่พูนหรือว่าช้อนโต๊ะพูนพูนนะฮะ
<chuckles> ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าว
ใช้เยอะไหมฮะ ไหวไหมแม่
หมดนั่นแหละค่ะ
หมดเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ทั้งหมดนี่ประมาณถ้วยตวงนะคุณผู้ชม1 ถ้วยตวงเลยนะ
ค่ะ พอค่ะ
พอละ
ค่ะ
แล้วเราต้องเคี่ยวไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไฟห้ามแรงด้วย
ไฟห้ามแรงค่ะ
ไฟเบาๆอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ในระหว่างดูแม่อีทเคี่ยวนะเดี๋ยวผมจะเอาของที่เคี่ยวเสร็จแล้วไหมคุณผู้ชมดู นี่มาแล้วคุณผู้ชม โอ้โหพอเคี่ยวเสร็จนะผ่านไป2 ชั่วโมงจะเป็นแบบนี้นะ แล้วยำส้มโอต้องกินกับตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใบชะพลูค่ะ
ถ้าไม่มีใบนี้คือ
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยนะคุณผู้ชม
มันไม่เข้ากันน่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรา พักตรงนี้ฝากผู้ช่วยในครัวไปเคี่ยวต่อ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะมายำให้ดูแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันครับทีนี้เราจะมายำให้ดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วิธีการยำให้อร่อยต้องทำไงครับ
ค่ะ
นี่ครับน้ำยำประมาณ1ทัพพี
1ทัพพีค่ะ
ฟ้าบใส่ลงมานะฮะ มะนาวสด
1 กระบวย
1 กระบวยเล็ก
ค่ะ
นะตามด้วย
ใส่พริกนิดหน่อยค่ะพริกขี้หนูสวนซอยค่ะ
ตามใจชอบ
ค่ะ
คนก่อนให้เข้ากัน
ค่ะคนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันให้เขาละลายกับมะนาวให้ดีก่อนนะคุณผู้ชมมาคนก่อน
ค่ะ ใส่กุ้งแห้งค่ะ
กุ้งแห้งที่ลวกเอาไว้
แล้วก็คน
คนให้เรียบร้อยก่อนใจเย็นๆนะเวลายำไม่ต้องใจร้อน
ไม่ แล้วก็ใส่กุ้งสดค่ะ
กุ้งสดที่ร้านขายอย่างนี้ชุดหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
180ค่ะ
180เองคุณผู้ชมนะฮะราคามาตรฐานร้านอาหารทั่วไปแวะมากินได้สั่งไปกินที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
Delivery ได้ด้วย
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากทำเองนะก็ดูของเขาแล้วก็
คนค่ะ
สั่งกินได้เลยแต่ผมเชื่อผมว่าสั่งกินเถอะคุณผู้ชมแค่คั่วมะพร้าวก็ท้อแล้วอ่ะ นะฮะ
คนให้เข้ากันค่ะ
ให้มันชุ่มฉ่ำเนาะ
ค่ะแล้วก็ใส่ส้มโอค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมสำคัญตรงนี้แหละ
ค่ะเอาเม็ดออกด้วยนะคะ
ส้มโอเอาเม็ดออกด้วยนะต้องเป็น แม่กรองเท่านั้นนะ
ค่ะแล้วก็
เด็ดใส่ลงไปเป็นกลีบๆ
ค่ะเป็นแว่นๆนะคะ
นี่ใส่ส้มโอเวลาเด็ดกลีบนี่ไม่ต้องเด็ดกลีบเล็กเนาะให้กลีบมันใหญ่หน่อยนะคุณผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวมันกระจายออกไปหมด
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็คนค่ะ
คนให้เข้ากันโอ้โหน่ากินมาก
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเสร็จแล้วนะก็ตามด้วย
คนให้เข้ากันค่ะ
เลยฮะ
มะพร้าวนี่
มะพร้าวตัวนี้ก่อนโอ้โหนี่ซอยมะพร้าวได้สวยมาก ยอมรับเลยนะครับ
ซอยก็ต้องใจเย็นน่ะ
มะพร้าวอย่างนี้เวลาซอยแล้วทำแล้วเก็บได้นานเท่าไหร่ครับ
ก็เก็บได้มาเป็นอาทิตย์อะค่ะ
เป็นสัปดาห์เลยเนาะ
ค่ะ
นี่แล้วก็ต้องมีมะพร้าวขูดละเอียดอีกนะ โอ้โหน่ากินมากเลยคุณผู้ชมดูสิ ปั๊บลงไปโอ้โห
ค่ะ
คือดูที่การซอยมะพร้าวก็รู้แล้วนะคุณผู้ชมว่าแม่ครัวเนี่ยเขาละเอียดขนาดไหน บางทีคุณไปกินเมี่ยงหรือยำต่างๆมะพร้าวเนี่ยโอ้โหเป็นเส้นใหญ่โตเลยอันนี้ดูนั้นละเอียดเล็กมากนะฮะเล็กจริง
แล้วก็รองใบชะพูค่ะ
อ๋อลองใบชะพูแบบนี้
ค่ะ
อ้าวนี่ไงเสร็จแล้ว ปั๊บ
ปรุงอาหารจะให้อร่อย เขาพูดกันบ่อยต้องใจเย็นๆ เตรียมสูตรเตรียมของให้ดี วัตถุดิบเครื่องครัวต้องมี พร้อมกับวิธีการปรุงจากใจ
ของชอบเลยคุณผู้ชมนะครับอาหารใต้รสจัดจ้านแนะนำร้านนี้เลยนะ ลองมาชิมดูนี่ผมชิมยำส้มโอก่อนโอ้โหยำส้มโอแบบโบราณเวลากินนี่เขาต้องกินกับใบชะพูนะคุณผู้ชมผมขออนุญาตดึงมาใบก่อนปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็นี่ส้มโอหน่อยนึงนี่ฮะ ก็ตักมีกุ้งแห้งแล้วก็กุ้งฮะกุ้ง โอ้โห นี่ ถ้ากุ้งมันใหญ่ไปคุณผู้ชมก็หั่นนิดนึง แล้วก็ห่อในใบชะพูเลย ปึ๊บนี่ ล้างมือให้สะอาดนะ มันก็จับก็ได้ แบบนี้เลย นี่เลยนี่อย่างนี้เลยนะไปแล้วนะ แนะนำเลยร้านนี้อาหารใต้ดีทุกอย่างคุณผู้ชมนี่เขาไม่เอา แกงส้มมาด้วย ชิมน้ำก่อนนะ จัดจ้าน มาเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้แม่อีทบอกพิกัดให้นะ แนะนำ เยี่ยม คุณผู้ชมครับวันนี้เราเปิดสูตรให้ดูนะครับอยากทำก็ทำตามได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำอยากแวะมากินอาหารอร่อยๆรวมถึงเมนูในวันนี้นะฮะก็แวะมาได้ร้านนี้แนะนำเลยครับแม่ครัวละเอียดละออใส่ใจทุกเมนูนะครับแม่อีทของเราชื่อร้านบ้านขมิ้นอยู่ตรงไหนครับ
อยู่หลังพาราไดซ์พาร์คค่ะเสรีวิลล่าซอย 4 ค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ
ครับเลี้ยวเข้ามา 20 เมตรก็เจอแล้วคุณผู้ชมบ้านขมิ้นนะฮะวันนี้ผมก็มีเงินช่วยค่าวัตถุดิบจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวให้ 2,000 บาทนะครับแล้วมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้อีก1ชุดนะครับผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติมอบให้1ชุดนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากไมโอมอบให้อีก1เครื่องด้วยมีสูตรดีๆอยากเก็บเอาไว้นะครับถ้าเกิดร้านไหนยอมเปิดสูตรแล้วก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปหากันในช่วงนี้สูตรประจำตระกูลครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้หรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมช่วงที่3ของรายการเนี่ยกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการเรานะครับใครก็ได้สมัครมานะครับถ้าเกิดคุณอยากกินของอร่อยเราจัดการให้ฟรีไม่เสียสักบาทเดียวเลยนะฮะวันนี้ผู้โชคดีของเราเขาเรียกกันว่าคุณบุ๊กโกะใช่ไหม
ได้ค่ะบุกโกะก็ได้แต่ส่วนใหญ่จริงชื่อบุ้ง
ชื่อบุ้งแต่เพื่อนชอบเรียกบุ๊กโกะ
อ่า
เป็นฉายาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณบุ๊กโกะทำงานเกี่ยวกับอะไรคุณบุ้งอ่ะคุณบุ้ง
เป็นนักวางระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
เห็นบอกอยู่ออฟฟิศเนี่ยเป็นหัวโจกหาอาหารอร่อยๆให้เพื่อนๆทาน
ก็ประมาณนั้น
แล้วทำไมอยู่ดีๆสมัครมากินฟรีเพราะอะไร
เอาตรงๆนะ คือตื่นมากลางดึกอะแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรก็มาไถๆดูอ้าวรับนี่เอาลองดูซะหน่อยสิเอาไม่คิดว่าจะได้นะ
อ๋อเปิดรับสมัครพอดีที่เราให้มากินเนี่ยเพราะเขาบอกว่าอยู่ออฟฟิศเนี่ยปกติก็กินแต่ของอร่อยสตรีทฟู้ดเลยใช่ไหม
ใช่
อยากกินเลยที่มันแบบว่า
อยากที่หรูหรา
หรูหราหน่อย
ใช
นะมี่ราคาหน่อย
ใช
วันนี้คุณผู้ชมจัดให้เลยอาหารญี่ปุ่นนะร้าน
่
Izumidai โอเคไหม
อืม โอเค
แต่ว่าก่อนจะไปกินเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตตรวจ ATK ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทางรายการและของทางร้านด้วยนะครับเราก็จะมีการจัดการตรวจ
ได้ค่ะ
ATK ให้กับผู้โชคดีผู้ร่วมรายการในวันนี้ด้วยตอนนี้เราไปดูกันก่อนนะครับว่าที่ร้านเนี่ยเขามีเมนูอะไรให้คุณบุ้งได้ทานกันบ้างไปชมเลยครับ
สวัสดีค่ะฟางนะคะ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะจากร้าน Izumidai ค่ะขอยินดีต้อนรับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวค่ะร้านของเราเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์พรีเมียมฟิวชั่นที่เน้นวัตถุดิบคุณภาพสดใหม่ในราคาย่อมเยาค่ะโดยเมนูอาหารที่แนะนำมีดังนี้ค่ะ
เมนูแรกนะคะเป็นเมนู Longitude 9นะคะซาซิมิวัตถุดิบ 9 ชนิดค่ะ เมนูที่ 2 นะคะฟัวกราซูชิค่ะฟัวกราของเราเป็นฟัวกราไม่คาวนะคะ แล้วก็นำเข้าจากฝรั่งเศสเกรด A หอมมันละลายในปากค่ะ เมนูที่ 3 นะคะแซลมอนอะโวคาโดสลัด ตัวนี้จะเป็นสลัดแซลมอนแล้วก็อะโวคาโดนะคะ ผสมผสานรสชาติที่ลงตัว เมนูที่ 4 นะคะ เป็นโฮตาเตะคิงซูชิเซตค่ะ ชุดหอยเชลล์โฮตาเตะซูชินะคะ เมนูที่ 5 นะคะ เป็น Baby Boomer Roll ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโรกระทะร้อนนะคะ โรกุ้งเทมปุระโรยหน้าด้วยลูกหอยเชลล์ชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยไข่ปลาบินกรุบกรอบ เมนูที่ 6 ค่ะ อากามิแซลมอน spicy roll ตัวนี้นะคะสั่ง 1 จะได้ถึง 2 เลยนะคะ ก็จะมีโร2ชนิด จะเป็นตัวโรทูน่าอากามินะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโรแซลมอนไส้อะโวคาโดไข่กุ้ง ค่ะเมนูที่ 7 นะคะ วากิวโฮบะยากินะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อวากิวย่างบนใบโฮบะ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นเมนูของหวานก็คือไดฟูกุรสสตรอเบอรี่นะคะ ชาเขียวและถั่วแดง
มาแล้วคุณผู้ชมนี่ร้าน Izumidai ก็เตรียมให้เป็นไง จุใจไหมฮะ
ว้าว
ว้าวเลยคุณบุ้งว้าวเลยเพราะปกติอยู่ออฟฟิศไม่ได้กินพวกนี้นี่
ไม่ค่ะไม่เวลาไม่พอค่ะ
ที่คุณบุ้งมาทานวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะถ้าคุณผู้ชมมาทานร้านนี้นะถ้าดูรายการจบแล้วมาทานร้านนี้ตั้งแต่วันที่ผมออกอากาศเนี่ยจนถึง15 ธันวาบอกว่ามาจากตี๋อ้วนชวนหิวเท่านั้นเองนะ คุณจะได้ชุดนี้ฟรีชุดนี้ก็เรียกว่าแซลมอนทัฟเฟิล
ว้าว
ทาทาเล่เป็นโปรโมชั่นสำหรับคนดูรายการเลยดีไหมขอโปรโมชั่นให้คนดูด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะย่างเนื้อให้นี่คุณบุ้ง
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้องอร่อย กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลก
นี
ใหญ่มากอ่ะ
่ นี่กล้องนี้เลยกล้องนี้เอ้ย แป้งมันเหมือนพี่น้องไงก็ไม่รู้
แน่นอน
อ่ะกินเลย
อืม
นุ่มเหนียวหนึบเปรี้ยวสตรอเบอืรี่โอ้ดีมาก
อ ม สุดยอด แป้งบางสตรอเบอรี่เต็มคำ
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและฟู้ดแลนด์
คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณร้าน Izumidai มากเลยนะครับให้ผู้โชคดีของเราได้มากินอาหารญี่ปุ่นนะครับโอ้โหอิ่มอร่อยกันเลยถ้าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมาทานแบบนี้บ้างแวะมาที่ร้านเขาได้เลยนะครับชื่อร้าน Izumidai อยู่ตรงไหนครับ
โดยร้านของเราตั้งอยู่ที่โครงการเดอะมูนค่ะ ซอยนวลจันทร์ 46 ค่ะ เปิดบริการเวลา 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
ที่จอดรถสะดวกสบายเลยคุณผู้ชมแวะมาได้วันนี้ผมมีน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตครับแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ นะครับหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์แล้วก็บิ๊กซีทุกสาขานะครับมอบให้ทางร้านไปใช้1ชุดด้วยนะครับ
นี่ค่ะ